นี่คือโมเดลของผมนะครับ
ยังออกไม่ได้
ดู
ก็ดูเรื่องกันแมวยังเบอร์วันไม่ใช่ป่ะ
ส่วนนี้รถบังคับ
เดือนแม่ก็ออกวันศุกร์วันพฤหัสนี่เอง
กว่าจะทำได้
วันไหน
ป้องไหน
พฤหัสเนี่ยพรุ่งนี้วันพุธเค้กออกวันพฤหัส
ดูกับว่า
เก็บเงินให้เรียบร้อยก่อน
นี่ตัวทหาร ส่วนนู่นรถถัง
ไม่งั้นไปแล้วเงินคาคากันหมด
ก็เป็นป้ายสต็อปครับ ส่วนนี้เป็นเครื่องบิน
กูก็ไปได้อะวันอาทิตย์
นี่เป็นเครื่องบินโมเดลของจริงครับ
แล้ววันจันทร์
ส่วนนี้เป็นป้อมปราการ เสร็จแล้วที่นี่ป้อมปราการดูให้ดีนะ นี่ครับป้อมปราการข้างหน้า ข้างๆครับ ข้างๆข้างหน้า เรามาดู ส่วนคราวนี้เรามาดูรถกันนะครับ นะครับขอไปรับ กินน้ำครับ เสร็จแล้วเรามาดูตัว เดี๋ยวแป๊บหิวน้ำอีก โอเค นี่รถไฟครับ นี่เป็นไงครับ รถไฟครับ เครื่องบินอันนี้เอาไว้สำหรับโดรน สำหรับเครื่องบินกองทัพอากาศอุ้ย ไม่เป็นไรแค่แป๊บเดียว นี่ครับ เราจะมาดูข้างในกันครับ เราจะนี่เป็นไง เดี๋ยวผมจะขยายจอว่า ให้ทุกคนได้ดูกัน200 400นี่มันมืดครับ นี่ไป ดูแบบนี่มันจะกว้างหน่อย จะสูงด้วย อย่างชอบนี่คือหุ่นยนต์ออปติมัส นู่น นี่ตู้เสบียงครับ แล้วก็ไปกันต่อเลย นี่ครับ นี่คือหุ่นยนต์ทั้งหมดนู่นบอบบี้นี่ออปติมัสนี่หุ่นกองกำลังนี่คือ ธงชาติที่เอาไว้ฐานควบคุมอันนี้ป้อมปราการหนึ่งอันนี้ป้อมปราการสองสามารถควบคุมพวกหุ่นยนต์นี้มีรถโรบินด้วยครับ แล้วก็ ขอ ให้ท่านผู้ชมมีกำลังใจขึ้นมา ต่อไปก็ดูนะครับ ปึ๊บ นี่ครับ ผมจะตั้งแบบนี้ให้ดูเลยนะ เป็นไงครับ นี่ครับ รู้สึก เหมือนเราได้เข้าไปอยู่ในชีวิตจริง และ มีป้ายสต็อปด้วย นี่ครับคือกองทหารครับ นะครับ นี่ทหารคนนี้ก็ถือปืนกับเลยครับ ทีนี้ก็ไอ้นี่นะครับ ขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย นี่